พาเพื่อนๆมาทำบายศรีปากชามสีหวานๆแบบนี้เลยค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราก็ต้องมาเตรียมตัวบายศรีกันก่อน เราจะทำตัวนิ้วของบายศรีก่อน โดยการตัดใบตองให้ได้ขนาดตามนี้นะคะ จากนั้นนำมาม้วนๆค่ะ ม้วนแบบนี้เราก็ตลบยกนมแบบนี้ แม็กไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเราจะใช้ตัวสโหนแผ่นนะคะเพื่อนๆ ใช้สีขาวแล้วก็สีชมพู สีชมพูนี้ได้มาจากการพ่นนะคะ เรานำมาพ่นก่อน เราก็นำมาห่อเลยค่ะเพื่อนๆ ชั้นที่1นะคะ ต่อมาชั้นที่2ห่อให้ได้ลักษณะเดียวกันค่ะ พับลงแล้วก็ใช้นิ้วตลบนะคะ เราจะทำทั้งหมด 20 ชิ้นนะคะ 1 แม่บายศรีก็จะใช้ 5 ตัวนะคะ เราจะใช้ทั้งหมด 4 ชิ้น ต่อมาตัวยอดบายศรีนะคะ เราก็นำมาห่อใบตองทั้งหมด 3 ชั้นค่ะ ไล่เรียงเฉดสีเอานะคะ จากอ่อนมาแก่เนาะ จากนั้นตัวลูกบายศรีนะคะ เราก็นำมาจัดเรียง เย็บเข้าตัวแบบนี้เลยค่ะ ค่อยๆห่อไปนะคะ เมื่อเราห่อได้ทั้งหมด 5 ตัวนะคะ งานของเราก็จะประมาณนี้ ทำไว้ทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ 4 ทิศ 4 ทาง ต่อมาเราจะพาเพื่อนๆมาประกอบค่ะ โดยการที่เพื่อนๆทำตัวกรวยไว้ก่อนนะคะ คลิปนี้ขอโทษทีนะคะ เราลืมถ่ายตอนทำกรวยนะ แต่คิดว่าเพื่อนๆน่าจะทำกันได้นะคะ ก็ใช้ใบตองที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเลยค่ะ นำมาม้วนๆ ม้วนแบบธรรมดาเลยนะคะ แล้วก็มาตั้งกรวยแบบนี้ จากนั้นก็นำตัวบายศรีที่เราทำเสร็จแล้วนำมาติดโดยที่เราใช้ ตะปูหมุดเล็กๆนะคะ ในการช่วยยึด 4 ทิศ 4 ทาง 4 ทิศ 4 ทางเสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆใช้ดอกไม้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะใช้เป็นดอกดาวเรือง แต่วันนี้เราไม่มีดาวเรืองค่ะ เราเลยเอาดอกไม้ ที่มีอยู่ที่บ้านเรานะคะนำมาตกแต่ง ก็จะได้น่ารักน่ารักแบบนี้เลย